ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องของผม วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดคอยล์เย็นนะครับ Evaporator นะครับหรือ Cooling Coil นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ในรถ Isuzu All New D-Max นะครับ ตั้งแต่ 2012 ถึง 2019 นะครับ มันมี All New D-Max นะครับ D-Max Blue Power 1.9 Stealth นะครับ Mu X นะครับ แล้วก็ รถต่างค่ายนะครับ ที่คอนโซลแบบนี้นะครับมี Chevrolet Trailblazer นะครับแล้วก็ Chevrolet Colorado นะครับที่คอนโซลแบบนี้นะครับแต่ว่า จออาจจะไม่เหมือนกันบ้างนะครับแต่สัญลักษณ์อะไรรูปแบบอะไรรูปแบบตู้แอร์ข้างในก็เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ผมก็มี โทรศัพท์ แล้วก็ กล้องงูนะครับ แล้วก็ไฟฉาย คีมนะครับ แล้วก็ สายน้ำนะครับที่ผมจะเอาไว้ล้างนะครับ ล้างคอยล์เย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่าถอดยังไง ใช้มือเดียวนะครับอีกมือนึงจับกล้องนะ ถอดออกมา มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ ซึ่งผมก็ถอดไว้แล้วนะครับ มาแกะแค่ ไม่กี่ตัวนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับ มันมีอยู่4ตัวนะครับผมใส่ไว้ ยึดก่อนนะครับ2ตัว แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมา ลักษณะข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่กองนะครับ กอง เอากองออกมานะครับ กองตัวนี้เป็นกองมาจากศูนย์นะครับ มันล้างได้นะครับ ล้างได้ล้างใช้จนกว่าจะขาดก็ได้นะครับ เอาน้ำเนี่ยเทใส่ถ้าน้ำมันซึมผ่านนะครับ อากาศมันก็ผ่านเหมือนกันแต่ถ้าน้ำมันไม่ผ่านนะครับ แสดงว่า มันอุดตันเยอะแล้วล่ะ นะครับมันสามารถล้างได้ นะครับ ตัวนี้ก็ราคา400กว่าบาทนะครับ มันมีกองอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นกอง ใยสังเคราะห์สีขาวๆนะครับ ไอ้กองตัวเนี้ยมันแข็ง แต่ถ้าไอ้กองไอ้สีขาวๆน่ะ ถ้าเราเร่งพัดลมแรงๆนะครับ เร่งสุด มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาตอนที่เราเร่ง มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นเลข8อย่างเงี้ย มันก็เหมือนว่าเราไม่ได้ใส่เลย ถ้าเราเปิดลิ้นรับอากาศข้างนอกนะครับ เหมือนว่ากองมัน ไม่มีเลยนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอเรา ปิดเครื่องนะครับมันก็จะคืนสภาพเดิม แต่กองไอเนี่ยกองคาร์บอนเนี่ยมันแข็ง มันก็เปิดแรงมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ ก็เลือกใช้กันเอานะครับ ส่วนพัดลมนะครับ พัดลมก็ มันก็มีน็อตอยู่ข้างล่างเนี่ย3ตัวนะครับก็ก้มดูนะครับ ก็ถอดมันออกมานะครับ สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ ผมยึดไว้ตัวเดียวนะครับเพื่อให้ ถอดง่ายแต่ก็มันก็ต้องยึด3ตัวนะครับผม เซฟเวลานะครับ ก็ถอดออกมาอย่างเงี้ย ล้างตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็ถอดออกมา ผมคลายไว้แล้วนะครับ ล้างแค่ตัวนี้นะครับเนี่ยล้างแค่ตัวนี้ อย่าไปล้างยกลูกนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้ามอเตอร์เนี่ยผมเห็นช่างบางคนนะครับโอ้โหล้างยกลูกเลย แล้วก็ เป่าผงฝุ่นที่อยู่ในมอเตอร์นี้ออกบ้างนะครับ ตัวนี้ นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้โซแนกฉีดนะครับ อย่าใช้โซแนกฉีดนะครับ เพราะว่าผงถ่านเนี่ย มันมีผงถ่านอยู่นะครับ ผงถ่านมันจะไปเกาะอยู่ตรง เขาเรียกว่า Commutator นะครับ ในส่วนของ commutator นะครับ ซึ่ง มันอยู่ตรงไอ้แปรงถ่านนะครับแปรงถ่านตัวเนี้ย มันจะเป็นเขม่าจับอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้ ไอ้ แกนมอเตอร์เนี่ยครับไอ้ส่วนของไอ้เนี่ย commutator นะครับในมอเตอร์เนี่ย มันเป็นรอยนะครับพอเป็นรอยแล้วก็ มอเตอร์ฝืด เร่งแรงฟิวส์ก็จะขาดนะครับไปดูในคลิปก่อนของผมนี่นะครับที่ผม รื้อมอเตอร์ ลูกนี้ไว้นะครับ ทีนี้ก็ มาดูคอยล์เย็นนะครับว่าผมจะล้างยังไงนะฮะ ก็เปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับ เปิดกล้องงูก่อนนะ เปิดกล้องงู เปิดไฟ ตัวนี้เป็นไม้แขวนผ้านะครับผมเอามา ผูกไว้นะครับ เปิดกล้องงู เปิดไฟที่กล้องงูนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ จะดูยังไง จะดูมันยังไง มันมีตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย ไอตัวเนี้ย เห็นไหมครับ ก็คือมันเป็นช่องที่ เวลาเราปรับตัวเนี้ย ตำแหน่งลมมันจะลงมาหาเท้านะครับตำแหน่งตัวเนี้ย เอาไอ้ท่อตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ซึ่งมันก็ถอดยากอยู่เหมือนกันนะครับระวัง ตัวล็อกมันจะแตกนะครับ ระวังตัวล็อกเนี่ยมันจะแตกนะครับ ก็ผมก็ถอดไว้ตลอดครับมันใส่ยากผมก็ ไม่ใส่แล้วนะครับ ทีนี้ถอดมันได้แล้วนะครับ เราก็มาเอากล้องงูเนี่ย มันจะเป็นช่องตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยช่องตัวเนี้ย ช่อง เห็นไหมครับ เราจะทำงานง่ายขึ้นนะครับถ้าเอาตัวนี้ออก ทีนี้เราก็มาปรับตัวนี้นะครับไปที่ ตำแหน่ง เอา ลิ้นอากาศนะครับ ให้ฝามันเปิดนะครับตำแหน่งเนี่ย ลูกศรมันจะชี้ ลมแอร์มันลงเท้านะครับเนี่ย เปิดตำแหน่ง แล้วฝาลิ้น ข้างในนะครับ ฝาลิ้นข้างในเนี่ยมันจะเปิด เห็นไหมฮะ ฝาลิ้นข้างในมันเปิดแล้วนะครับ เอากล้องงูเนี่ยเข้าไปส่อง เอากล้องงูเข้าไปส่องนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ คอยล์เย็น ส่องดูให้รอบเลยนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ ซึ่งรถของผมเนี่ยมันก็ผมล้างบ่อยนะครับผมล้าง อาทิตย์ละครั้งนะครับ ล้างบ่อย มันดูให้รอบเลยก็ได้นะครับขยับปลายกล้องให้ดูให้รอบ แต่ถ้าจะดูด้านหน้าก็ เอามาที่ ลูกของไอเนี่ย ใต้มอเตอร์พัดลมเนี่ยครับแล้วก็ส่องเข้าไปเลย ส่องเข้าไป มันก็จะเห็นคอยล์เย็นนะครับอยู่ ด้านหน้าของคอยล์เย็นนะครับ ด้านหน้าของคอยล์เย็นนะครับ แต่ก็ขยับกล้องเอานะครับขยับ ดูว่ามันมีรอยอะไรมีอะไรติดเยอะไหมนะครับ ก็สังเกตกันเอานะครับ ก็ เนี่ยส่องดูนะครับ ช่องเนี่ย เอากล้องเข้าไปส่องดูนะครับข้างในมันจะเป็นคอยล์เย็นอยู่นะครับ มองตาเปล่าตรงนี้มันไม่เห็นนะครับต้องใช้กล้องงู ครับแล้วก็มาดูวิธีการล้างนะครับ ว่าผมล้างยังไง สายยางครับ สายยางนี่เป็นไม้แขวนผ้าอันนี้สายยางตู้ปลานะครับ แล้วนี่ก็สายยางตามบ้านเนี่ย นี่เอากิ๊บหนีบไว้นะครับ ทำไมไม่ใช้สายยางใหญ่นี้ยัดเข้าไปเลย น้ำมันเยอะครับเดี๋ยว ไอ้ มันจะระบายทิ้งไม่ทันเดี๋ยวมันจะท่วมนะครับ แล้วก็ เอากิ๊บนี้ออก น้ำผมใช้มันจะแรงประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอามือบีบไว้มือบีบสายยางไว้ แล้วก็เอามาเข้าช่องเนี่ย ช่องที่เราใช้กล้องงูส่อง นะครับ แล้วก็ล้างไปเลยนะครับ เราก็เห็นตำแหน่งเราใช้กล้องงูส่องแล้วเราก็เห็นตำแหน่งว่าคอยล์เย็นมันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับล้าง ผมก็ใช้น้ำเปล่านะครับผม ไม่ได้ใช้น้ำยาหรือว่าโฟมอะไรนะครับ เพราะว่าการล้างในที่ปิดเนี่ย ผมกลัวว่าผมจะล้างไม่สะอาดนะครับแล้วทำให้คอยล์เย็นผมมันรั่วนะครับ ผมก็ล้าง อาทิตย์ละครั้งนะครับมัน ไอ คอยล์เย็นของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ไม่ได้มีฝุ่นมีอะไรเกาะมากนะครับผมล้างแค่กลิ่นนะครับ ถามว่ามันสะอาด 100% ไหม แต่กลิ่นเนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่ถ้าล้างแบบนี้แล้ว กลิ่นยังไม่หายนะครับ ก็สันนิษฐานว่าน้ำยาแอร์รั่วหรือเปล่านะครับ ก็ไปที่ร้านให้เขาตรวจเช็คได้นะครับ ก็ล้างแบบนี้นะ ล้างเอาก็ เอาสายยางออกนะครับเห็นไหมครับ น้ำมันก็ไม่รั่วใส่รถ ล้างเสร็จแล้วก็ ประกอบเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการบำรุงรักษา ตู้แอร์แล้วก็คอยล์เย็นแอร์ และส่วนมากไอ้ลิ้นตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ที่รับอากาศข้างนอกเนี่ย ผม ไม่เคยเปิดเลยนะครับเพราะว่า พื้นรถผมเนี่ยมันก็สะอาดนะครับไม่มีฝุ่นอะไรผมใช้อากาศที่หมุนเวียนอยู่ในรถนะครับ ถ้าอยากรับอากาศก็เปิดกระจกด้านข้างเอานะครับเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ย ทั้งหนูทั้งฝุ่นนะครับที่มันจะมาเข้า ครับ ก็หมั่นบำรุงรักษากันเอานะครับ หมั่นตรวจเช็คทำความสะอาด นะครับ อย่าเสียน้อยเสียยากนะครับ เพราะ ถ้ารอให้มันพังแล้วซ่อมทีเดียวนี้มัน ถ้าคุณจะขับรถเข้าไปที่ร้านแอร์นะครับ คุณต้องมีเงินติดกระเป๋าอย่างน้อย 6,000 ถึง 10,000 นะครับ ถ้าเข้าศูนย์อย่างน้อย 20,000 คุณต้องมีติดกระเป๋าไว้แล้วครับ เขาเรียกเท่าไหร่คุณก็ต้องจ่ายนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ความรู้คือการแบ่งปันนะครับ ครับก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ